กินข้าวให้น้อยๆกินกับให้หลายๆงูเขียวมันสิบ่เกี่ยว ผู้เฒ่าสิมักว่าใส่ข้าวลงไปหลายๆจึงใหญ่พะนะ ข้าวมันก็มีแต่แป้งเนาะร้อยคนอ้วนตัวนั้น สวัสดีครับผม ก้อยครับ ก้อยคิดอยากก้อยยามมื้อแลงครับ ไฟจ้าซะเหลือเกินโอ้ ก้อยกับผักนี่ครับผักสิมีผัก ออร์แกนิกกับผักโหระพากับบักพริก กับบักแตงอันนี้บ้านผมเอิ้นบักแตงจริงนะครับเนี่ย กับผักแพรวอยู่ข้างล่างพู้นโอ้สุดยอดได้กิน พอดีไปได้ก้อยมาจากตลาดครับบ่ได้เฮ็ดเอง กลิ่นหอมมาแบบสดๆเลยครับ นี่โอ้ ห้าสิบบาทเด้อครับนี่ กลิ่นออกขมนำแล้วกลิ่นหอมข้าวคั่วนี่ อืมโอ้ส้ม ส้มผักแก่จะข้าวกันครับ <laughs> คักขนาดคือเก่า อืม เหล้าใส่ข่า เฮ้ย ขนคิงลุกยาว เดี๋ยวเดี๋ยวชิมชิมเบิ่งก่อน โอ้นี่ไหมนี่ไหม คำบักใหญ่เลยโอ้ดีไหม สนับสนุนโดยยาถ่ายพยาธิ อืม ได้การ อืม อืมบักพริก อืม ข้าวเหนียวคุยเลยครับบัด อืม ก้อยมันต้องคุยเด้ นี่คุยคำแดงๆเลย อืม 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 บ้า เหลือบักแพ้วไหม ก้อยตลาดนัดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ของแซ่บอยู่กับผู้มัก เจ้าว่า อืม มาบักพริกมา อืม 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 เสียดปากปานคนในเมียง เฉียดเฉียด อืม อ่ะ อืม ฟินเล่ ฟินเร่ โหพาราพะโหโหระพาลิ้นพันกันเนาะบัดนี้ ที่จริงผักหลายกว่านี้เด้อครับ ผมบ่มีหม้องวางซื่อ ก็เลยเอาส่ำที่เอามาได้ อืม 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 แซ่บอีหลีว่ะ อืม อืม โอ้ยสุดยอดเลย เอาข้าวใส่นำเดี๋ยวมันแสบท้อง อืม เบสิกมากครับผักกับ แต่เก่ามันสิมีกะหล่ำ กะหล่ำโหระพาบักพริกกระเทียม อืม อืม พริกกันป้าบอกพริกมั้ย บ่เผ็ดบ่วะ อืม เฮ้ยออดปอดอยู่ โอ้ใส่บักพริกสองสามหน่วยเผ็ดได้ป่ะ อืม เขายังมีความพยายาม แบบนี้ เก่าแซ่บ ห้าสิบบาทถือว่าได้หลายอยู่เดะ กินข้าวให้น้อยๆกินกับให้หลายๆงูเขียวมันสิบ่เกี่ยว แต่กี้ ผู้เฒ่าสิมักว่า ใส่ข้าวลงไปหลายๆใส่กับลงไปหน่อยๆเนาะมันจึงใหญ่พะนะ เว้าไปทั่วทีปเนาะ ข้าวมันก็มีแต่แป้งเนาะ ร้อยคนอ้วนตัวนั้นบ่รู้จักติ ซุมผู้เฒ่าเกิดก่อนซื่อเที่ยบ่รู้จักหยัง ซุมกินตับกินไตไก่กัน อย่าไปกินเด้อไตมันสิดื้อพะนะดื้อหาสิแตกเฮ็ดหยังแนวมันแซ่บเนาะ ตั๋วแต่แนวแซ่บแซ่บตั๋วแต่ของเด็กน้อยกินแต่ของเด็กน้อยผู้เฒ่าซุม ซั้นดอกหวา ก็เคยได้ยินมาจั่งซั้นเนาะ ก็เคยเจอมากับตัวนี่ล่ะครับบ่ได้พาดพิงผู้ใดเดะ อีหลีเป็นคือกันหมด สอนบอกรุ่นต่อรุ่น สอนต่อต่อกันมา เอาข้าวใส่หลายหลายเด้อ มันสิเป็นเป้าเด้อพะนะ โอ้หาแต่แนวเว้า คันเอาอีหลีมันเป็นกุศโลบายทางอ้อมครับ เพื่อหลอกล่อ ให้เด็กน้อยกินข้าวซื่อ เราก็ปึกแหล้วเนาะผมก็เคยเจอกันแต่น้อยน้อยผมยังจำอยู่ แม่รึแม่ใหญ่รึพ่อใหญ่เอ้อพ่อใหญ่ ก้อยนี่ผมริเริ่มมาจากพ่อใหญ่ผมจำไว้เด้อ เลาพาไปกิน เลาสิมักว่าเอาข้าวใส่หลายหลายมันจั่งใหญ่ไว เจ้าสิมักเว้าจั่งซี้ <laughs> ใส่ไปใส่มาอิ่มบัดเหลือแต่แนวแซ่บแซ่บไว้ให้ผู้เฒ่ากินเนาะ <laughs> ข้าวมันก็เป็นแป้งมันก็อืดเนาะ ใหญ่มาจึ่งรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างงี้นี่เอง ข้าวมันเป็นคาร์โบไฮเดรต <laughs> กินได้ครับบ่เป็นหยังแต่ว่าก็มันก็เป็นแป้งหั้นล่ะมันบ่เป็นหยังดอกมันแล้วแต่ผู้มัก บางคนไปกินพิซซาหมดเป็นสามสี่ถาดตั่วอันนั้นแฮ่งแป้งล้วนล้วน ผมก็เคยกินแต่กี้ตอนผมอ้วนอ้วน พิซซาถาดกลางเนาะสั่งชีขอบชีสเว้ยดึงออกมาย้อยอยู่โยดโยดอยู่ ซุมื้อนี้โอ๊ยรับบ่ได้ครับ อย่าไปหากินเด้อมันอ้วน ผมบอกผมเด้อครับผมบ่ได้บอกผู้อื่นเด้อ อืมโอเคเนาะครับเนาะ อืมหมดแล้วเหลือส่ำ พอหอมปากหอมคอก็ สาธยายไปจั่งซั้นล่ะครับมันบ่มีหยังดอกเพราะว่า ผมเคยเจอมาก่อนบ่แม่นมาก่อนดอกทุกคนอาจสิเจอ เจออยู่แล้วล่ะครับอีสาน คำสอนคือกันหมด โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ เอาล่ะ เออแนวแก้นะเว้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์